คือตอนนี้ช่องผมมีปัญหานะครับ ช่องที่ผมอยู่ในปัจจุบันมันมีปัญหา เนี่ยไอทุกคนที่ว่าเข้ามาดูช่องผมนะครับ มันจะเห็นแต่เนี่ยไอเนี่ยมันจะเห็นแต่ตอนตอนพวกเนี่ย แต่จริงๆอะผมเอาลงแบบ ผมเอาลงครบทุกตอนแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นไปให้แบบ คนดูดูดูได้อะผมก็เลย หาวิธีแก้ไขอยู่ แล้วทีเนี้ยผมก็เลย จะมาบอกว่าก็ถ้าใครไม่อยากรอก็ กดนี่ครับ ก็กดเข้ามาใน Google ได้เลย ที่ผมบอกแล้วก็พิมพ์ไปว่า ตามนี่ครับ ตามที่ผมพิมพ์เลยนะ แล้วเราก็ อยู่ในหนอเอาอยู่ไหนวะเอาหาย เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึง นี่ครับ เจอแล้ว นี่เลยครับผม กดเข้าไปตรง กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ร้อนๆเนี่ย แล้วเราก็จะไปเจอแบบเป็นตอนให้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โฆษณาอะไรเต็มหมดเลย นี่ครับผม จะมีให้หลายตอนเลยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ตอนที่หนึ่งยันถึงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ก็ถ้าไม่อยากรอช่องผมก็กดเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ เนี่ย มีงวดตัวไปหมดเลย สมมติว่าจะดู